ถึงแม้เศรษฐกิจนะฮะในภาพรวมก็มีแนวโน้มขยายตัวได้นะฮะและรายได้ก็มีแนวโน้มทยอยนะฮะกลับมา อย่างค่อยเป็นค่อยไป แต่ลูกหนี้ บางกลุ่มยังประสบปัญหาในการชำระหนี้ และต้องการความช่วยเหลือ เพิ่มเติมเพื่อให้ไปต่อได้โดยเฉพาะกลุ่มที่มีรายได้น้อยและพวก SME ที่รายได้เนี่ยยังไม่กลับมาฟื้นตัวอย่างเต็มที่ ธนาคารแห่งประเทศไทยนะฮะ กระทรวงการคลัง และสภาพัฒน์และสถาบันการเงิน จึงร่วมมือกันผลักดันโครงการคุณสู้เราช่วยผ่าน2มาตรการ มาตรการจ่ายตรงคงทรัพย์และมาตรการจ่ายปิดจบ ซึ่งทั้งสองเป็นมาตรการชั่วคราวระยะเวลา3ปีมีเป้าหมายหลัก ในการช่วยให้กลุ่มลูกหนี้ขนาดเล็ก ผ่อนไหว มีโอกาสกลับมาชำระหนี้ได้ตามปกติ และคงรักษาทรัพย์สินที่สำคัญไว้ได้และปิดจบหนี้ได้เร็ว โครงการที่เราตั้งชื่อว่าคุณสู้เราช่วย ยึดหลักการแก้หนี้ แบบยั่งยืนที่เราเน้นย้ำมาโดยตลอด คือการ แก้หนี้แบบครบวงจร ถูกหลักการและทุกภาคส่วน ต้องร่วมมือกัน2จุดสำคัญในโครงการ ครั้งนี้ที่ต่าง จากมาตรการอื่นที่ผ่านมา คือ 1. การปรับโครงสร้างนี้ครั้งนี้เน้นตัดเงินต้น และลดภาระผ่อนในช่วง3ปีเพื่อเพิ่มสภาพคล่องให้กับลูกหนี้ 2. การร่วมสมทบเงินหรือ co-payment ของภาครัฐและสถาบันการเงิน โดยภาครัฐปรับลดอัตราเงินนำส่ง FIDF และสถาบันการเงินสมทบเงินอีกส่วน เพื่อลดภาระจ่ายของลูกหนี้ซึ่งเป็นความร่วมมือที่แสดงถึงความตั้งใจในความช่วยเหลือลูกหนี้และแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือนของประเทศ ความตั้งใจและความช่วยเหลือทั้งหมด ที่กล่าวไปข้างต้นได้สะท้อนให้เห็นอยู่ในชื่อของโครงการ คุณสู้เราช่วย คุณสู้ สะท้อนถึงลูกหนี้ ที่พยายามสู้กับปัญหาหนี้ที่มีมาโดยตลอด และพร้อม ที่จะสู้ต่อ ซึ่งจะได้แรงหนุนเพิ่มเติม จากเราช่วย ซึ่งเรา หมายถึงทั้งภาครัฐ และก็สถาบันเงิน ที่ร่วมกันผลักดันความช่วยเหลือในครั้งนี้ ทั้งในรูปแบบของความที่มันเป็นการช่วยแบบ targeted นะครับเน้นกลุ่มเปราะบางที่มีโอกาส และครอบคลุมลูกหนี้รวม 1.9 ล้านราย ยอดหนี้รวม 8.9 แสนล้านบาท 2. เป็นมาตรการที่ชั่วคราว ระยะเวลา 3 ปี ซึ่งคิดว่าสอดคล้องกับรายได้ของลูกหนี้ที่คาดว่าจะทยอยกลับเข้ามา ในช่วงเวลาข้างหน้า แล้ว 3 ที่สำคัญ เน้นให้ได้ผลจริงธปท.นะฮะจะติดตามให้สถาบันเงินเนี่ยให้ความช่วยเหลือลูกหนี้ที่มีคุณสมบัติตรงตามเงื่อนไข และต้องการเข้าร่วมในโครงการ และให้สถาบันเงินเนี่ยรายงานข้อมูล การให้ความช่วยเหลือกลับมาที่ธปท.พร้อมทั้งเราจะมีการสุ่มตรวจนะครับการให้ความช่วยเหลือ ให้มั่นใจว่ามันเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการ ที่เราได้ตั้งไว้ และทางเราสุดท้ายนะครับมุ่งหวังว่าโครงการนี้จะเป็นอีกหนึ่งแรงหนุนให้ลูกหนี้ได้รับความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ เพราะเมื่อคุณพร้อมที่จะสู้ต่อนะครับเราทุกคนก็พร้อมที่จะช่วยกันครับขอบคุณครับ